เรียนจบแล้วอยากทำอาชีพอะไร วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
คณะครุศาสตร์ คือที่ของคนที่อยากเป็นครูยุคใหม่ ครูที่เข้าใจเด็ก และพร้อมเรียนรู้ไปพร้อมกับโลกที่เปลี่ยนแปลง ที่นี่ไม่ได้เรียนแค่ทฤษฎี แต่ได้ฝึกสอนจริง ใช้สื่อจริง และพัฒนาทักษะที่ใช้ได้จริงในห้องเรียน มีหลายสาขาให้เลือก ทั้งประถมวัย ประถม ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิต วิทย์ สังคม เลือกทางที่ชอบ แล้วสร้างครูในแบบของตัวเอง ถ้าคุณอยากเป็นครูที่เด็กจดจำ คณะครุศาสตร์ คือจุดเริ่มต้นของคุณค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ เรียนจบแล้วสามารถทำงานได้หลากหลาย ทั้งสายภาษา การสื่อสาร และงานสังคม เช่น ครู ล่าม นักแปล งานท่องเที่ยว งานประชาสัมพันธ์ และคอนเทนต์ครีเอเตอร์ นอกจากนี้ยังเปิดสอนสาขารัฐประศาสนศาสตร์ รัฐศาสตร์ การพัฒนาชุมชน นวัตกรรมสังคมเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน การจัดการทางวัฒนธรรม รวมถึงสารสนเทศและบรรณารักษศาสตร์ ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ ปรัชญา ศาสนา และสาขาภาษาไทย อังกฤษ อังกฤษเพื่ออาชีพ ภาษาจีน เป็นคณะที่ตอบโจทย์ทั้งงานราชการ สังคม วัฒนธรรม และโลกยุคใหม่
คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คือคณะที่เปลี่ยนความสงสัยให้กลายเป็นคำตอบ ทุกการเรียนเริ่มจากคำถาม แล้วพิสูจน์ด้วยข้อมูลและการทดลอง ที่นี่คุณจะได้คิด วิเคราะห์ และลงมือทำจริง ตั้งแต่ห้องแลบ อุปกรณ์ทดลอง ไปจนถึงการแก้ปัญหาแบบมีหลักการ คณะวิทยาศาสตร์มีหลายสาขา ทั้งคณิต ชีวะ เคมี ฟิสิกส์ และสายวิทย์ประยุกต์ ทักษะที่ได้ไม่ได้ใช้แค่ในห้องเรียน แต่ต่อยอดได้หลายอาชีพในอนาคต ถ้าคุณเป็นคนชอบคิด ชอบทดลอง และเชื่อในเหตุผล คณะวิทยาศาสตร์คือทางของคุณ
คณะวิทยาการจัดการ ถ้าใครอยากทำงานสายธุรกิจ ต้องคณะวิทยาการจัดการ ที่นี่เรียนทั้งการตลาด การเงิน บัญชี และดิจิทัล จบไปทำงานได้จริง เช่น นักการตลาด คอนเทนต์ครีเอเตอร์ นักบัญชี นักการเงิน งานโลจิสติก ธุรกิจค้าปลีก หรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ มีสาขาให้เลือกเพียบ ทั้งการจัดการ การตลาด บัญชี การเงิน ทรัพยากรมนุษย์ ธุรกิจอาหาร เกษตร ความงามและสุขภาพ ระบบสารสนเทศธุรกิจ สื่อดิจิทัล อีเวนต์ และเศรษฐกิจดิจิทัล เรียนจบพร้อมทำงาน พร้อมสร้างอนาคตตัวเอง คณะพยาบาลศาสตร์
ถ้าใครอยากทำงานสายสุขภาพและชอบดูแลคน คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีคือคำตอบ ที่นี่เรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติจริง ฝึกกับโรงพยาบาลและชุมชน จบแล้วสอบใบประกอบวิชาชีพพยาบาลได้ ทำงานได้ทั้งโรงพยาบาลรัฐและเอกชน คลินิก และชุมชน เป็นอาชีพที่สังคมต้องการสูง มั่นคง มีเกียรติ เรียนจบมีงานทำ พร้อมดูแลคน และดูแลอนาคตตัวเอง
คณะนิติศาสตร์ ถ้าใครชอบความยุติธรรม กล้าคิด กล้าพูด และมีเหตุผล คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีตอบโจทย์มาก ที่นี่เรียนกฎหมายแบบเข้าใจจริง ใช้ได้จริง จบแล้วทำงานได้หลากหลาย ทั้งงานนิติกร งานราชการ ที่ปรึกษากฎหมาย ทนายความ นักกฎหมายองค์กร เป็นคณะที่สร้างคนมีหลักคิด รู้กฎหมาย พร้อมใช้ความรู้ดูแลสังคม และสร้างอนาคตให้ตัวเอง วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว ถ้าคุณชอบเดินทาง ชอบเจอคนใหม่ และอยากทำงานที่ได้ใช้ภาษา วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว คือพื้นที่ของสายท่องเที่ยวตัวจริง เรียนรู้การท่องเที่ยว การโรงแรม การบริการแบบสากล ได้ฝึกภาษา ได้คิด ได้ลงมือทำจริง จากห้องเรียน สู่สนามบิน โรงแรม และแหล่งท่องเที่ยวทั่วโลก เรียนที่นี่ โลกกว้างขึ้นทันที อยากทำงานอินเตอร์ ต้องเริ่มที่นี่ วิทยาลัยนานาชาติการท่องเที่ยว
วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย เรียนบนเกาะจริง ประสบการณ์จริง ผสานความรู้หลายศาสตร์ ทั้งการท่องเที่ยว การบริการ ภาษา และธุรกิจ พร้อมลงมือทำ เจองานจริงในพื้นที่ท่องเที่ยวระดับโลก จบแล้วทำงานได้หลากหลาย โรงแรม รีสอร์ท ธุรกิจท่องเที่ยว งานบริการ หรือสร้างธุรกิจของตัวเองบนเกาะสมุย ถ้าชอบทะเล ชอบประสบการณ์ใหม่ อยากเรียนไม่เหมือนใคร วิทยาลัยสหวิทยาการเกาะสมุย SRU คือคำตอบ